สวัสดีครับผมทินบ้านอ่างนะฮะ วันนี้มาถ่ายคลิปตอนเช้าหน่อย ช่วงนี้ก็เวลาประมาณ ตี 5เกือบ6 โมงอะ ยังมืดอยู่เลย ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ตลาดมะขามครับผม ช่วงนี้ก็หน้าหนาวละ มาหาอะไรร้อนๆทานหน่อย
100อันนี้ตักใส่ไว้เวลาคนเยอะอะ
อ๋อ
คนเยอะแล้วมันทำไม่ทัน
ไอ้ โจ๊กทหารพรานคืออะไร
ใส่ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
และไอ้โจ๊กทหารเรือครับ
ใส่ไข่เค็ม
งั้นผมขอหนุนหน่อยโจ๊กทหารเรือครับ ทหารเรือ
ค่ะเรือ
โอเค แล้วตั้งร้านเด็กกี่โมงเนี่ย
ตี 5
อ๋อขายวันไหนบ้างครับ
หยุดวันเสาร์วันเดียวค่ะ
อ๋อขายทุกวันอยู่วันเสาร์
แล้วก็ถ้ามีธุระก็หยุด
<laughs> อ๋อ
แต่ธรรมดาวันเสาร์วันเดียว
ครับผม อ๋อนี่โจ๊กทหารเรือ ทำไมชื่อทหารเรือครับ
ไข่เค็ม เรืออยู่กับทะเล
อ๋อ <laughs> แล้วทหารพรานอ่ะ
ผ่านพาเนหนึ่ง
มันอยู่ในป่าไง
เนอะ ประมาณนั้นนะ
<laughs> อันนี้ อืม อันนี้กี่บาทครับเนี่ย
อันนี้30ค่ะถ้าเป็นทหารเรือทหารพราน30
อืม
ถ้าไข่ธรรมดา25
อ๋อโอเค
นอกจากสั่งพิเศษ
โอเคไม่ต้องทอนครับ
ไม่พอเหรอ
ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
และแล้วถึงขั้นตอนสำคัญครับคือการชิมนะฮะ อากาศเย็นๆนะฮะหนาวๆแบบนี้เจอโจ๊กไปโอ้โห สดชื่นสดชื่น วันนี้มาเช้าหน่อยครับผม เพิ่งกลับมาจากทำจางเสร็จ ชิมก่อนผมใส่พริกอย่างเดียว ไปครับ ลุย อืม โอ้โห โอ้โห อืม เรียวอ่ะ อืม ไปครับ โอ้โห โอ้ คือแบบไม่ต้อง ไข่โจ๊กเนี่ยก็อร่อยแล้วอ่ะ ไปครับ ก็มีไข่เค็มโจ๊กทหารเรือก็มีไข่เค็มมีปูอัดมีหมูสับก็มีขิงแล้วก็มี ต้นอะไรต้นอะไรไม่รู้ ไปครับ อืม อืม ใช่ อืม ไม่รู้ก็เติมมันนะผมไม่เคยเติมมาจกมันอร่อยอยู่แล้ว อืม โอ้โห ลองดูโอ้ หน้าหนาวครับผมแนะนำมาทานโจ๊กเลย ทานโจ๊กร้านนี้ หนาวหนาวอากาศเย็นๆโอ้โหได้ อะไรร้อนๆกินนะโอ้โหสุดยอด ร้านโจ๊กเจ๊วรรณนะผมเขาก็มี ข้าวต้มปลากระพงนะผมราคา10 บาทแล้วก็ข้าวต้มหมู40 บาท โจ๊กปลา30 บาทนะผมแล้วก็โจ๊กทหารเรือ30 บาท โจ๊กทหารพราน30 บาทนะครับ แล้วก็มีโจ๊กหมู25 บาทแล้วก็โจ๊กผู้ใหญ่20แล้วก็โจ๊กเด็ก15 บาท พิกัดร้านนะครับผม ตั้งอยู่ที่ข้างๆเซเว่นมะขาม ร้านเปิด ทุกวันนะเว้นวันเสาร์วันเดียวแล้วก็ ตั้งร้านประมาณตี 5ถึง9 โมงผม หนาวๆพรุ่งนี้เช้าๆแบบนี้บอกมาทานโจ๊กกันนะครับผม ร้านโจ๊กเจ๊วรรณนะครับเขามี2สาขานะครับสาขาแรกอยู่ที่ตลาดมะขามนะผมสาขาที่2อยู่ตลาดซุย สำหรับสาขาตลาดซุยนะฮะ เขามีบริการฟู้ดแพนด้านะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปขึ้นบาร์โค้ดให้ครับผม สามารถสั่งได้นะครับผมเขาจะขายช่วงเช้าครับเวลาเหมือนกันนะ ตั้งร้านตี 5ถึง9 โมงครับผม โทรไปสั่งกันเยอะนะครับ อร่อยจริงครับ สำหรับวันนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ Facebook และ YouTube ชื่อทินบ้านอ่างนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ